สวัสดีเจ้า มาเจอกันทำแล้วนะคะ กับน้องเก๋บ้านเฌอแตมขนมหวาน วันนี้น้องนางบ้านนาปามาน้ำลายปุ๊กับเมนูตำขนมเส้นเจ้าตำขนมเส้นใส่เท้าไก่หรือว่าตีนไก่นั่นเองนะเจ้า วันนี้เราจะมาแซ่บมานัวกันกับเมนูนี้นะคะ ผักกับเครื่องเคียงก็จะมีอันเนี้ยดอกอัญชันนะเจ้า ดอกอัญชันกินได้นะคะ รสชาติหวานเหมาะเจ้า มีบะแตง แล้วก็มีผักละหรือว่าชะอมนั่นเองนะเจ้า เดี๋ยวก่อนโค้ดอันนี้ออกไปก่อนเนาะ เช่นเคยก่อนที่เราจะมากินกันนะคะ ฝากติดตามนะคะ บ้านเฌอแตมขนมหวานนะคะ หรือนะคะน้องนางบ้านนาปาน้ำลายปุ๊ทางช่อง Channel YouTube นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนางบ้านนาตวยนะเจ้า มาแซ่บกันเลยดีกว่า อืม นี่เจ้า วันนี้ใช้ขนมจีนอบแห้งสีฟ้า อ๋อ นี่เจ้า อืม สีมันเป็นสีฟ้าเนาะ มันจะแบบ เหมือนจะออกแบบมืดๆนิดนึง อืม เหมาะเจ้า อืม ไอ้แก้วดังดีกับมาละ หน้ามันนัวมาก ยังเหมาะ อืม หวานขนาดนั้น ไอ้แก้วดังดีนี่ก็ได้เนาะ ตีนไก่ อาจจะกินยากนิดนึงเจ้า แต่รับรองว่าเลิศมันเข้ากันมาก บอกเลย อืม เจ้า ตก เกือบตกใส่ขา บอกเลยว่าเหมาะ อืม คือเลิศอ่ะ ลองกินดูเนาะ เหมาะแต่นะ ดอกอัญชัน หวาน สุดยอด ถ้ากินอาจจะไม่สุภาพ กราบขออภัยด้วยนะเจ้า บ่ฮู้เหมือนกันวิธีกินที่มันสุภาพเป็นจั่งใด ก็กินตีนไก่อะเนาะ กินบ่หมดเจ้าวันนี้แป้งเยอะเกิน แป้งนักแป้งหลาย เหลือแหมหนึ่ง สอง สาม <coughs> โอ้ย แก่น <coughs> เดี๋ยววันนี้น้องนางบ้านนาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะเจ้าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Channel YouTube น้องนางบ้านนาปาน้ำลายปูดด้วยนะเจ้าทำได้แล้วค่ะ มีเสียงรบกวน อาจจะเสียงดังนิดนึงนะเจ้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า